โรงเรียนบ้านกาดเมฆภูมิใจนำเสนอภาพยนตร์สั้น ส่งเสริมคุณธรรมโรงเรียนสุจริต เรื่อง อยู่อย่างพอเพียง จัดทำโดย นักเรียนโรงเรียนบ้านกาดเมฆฝ่ายเทคนิคและถ่ายทำโดย นางสาวบุษราคำจิตวิไลและนายวรวุฒิฉัตรโชธนาเดช บทภาพยนตร์โดย ผู้อำนวยการธนพงษ์อมฤตวิสุทธิ์อำนวยการโดย ผู้อำนวยการธนพงษ์อมฤตวิสุทธิ์
สวัสดีสมนึกสมชาย
สวัสดีวาลี แล้วยุพาไปไหนล่ะ
นู่นไงกำลังเดินมาแล้ว
นี่พวกเธอวันนี้ฉันมีอะไรจะมาอวดด้วยแหละ
อะไรหรือคุณนายยุพา
กล่องดินสอใหม่ใช้ไรกว่าเดิมของฉันเองแหละ
แหมได้ทีก็อวดเลยนะ แล้วของเดิมไปไหนล่ะ
ของเดิมไปไหนไม่รู้ละใช้ของใหม่ดีกว่า
เอ๊ะ ของเดิมนี่เพิ่งใช้ได้แค่อาทิตย์เดียวเองนะ
เออเออรู้รู้
ในความเป็นจริง ตามหลักการอยู่อย่างพอเพียง ควรใช้สิ่งของให้คุ้มค่าและประหยัดนะ ผอ.โรงเรียนเราพูดหน้าเสาธงว่า โรงเรียนบ้านกาดเมฆของเราเป็นโรงเรียนสุจริต นักเรียนทุกคนต้องมีพฤติกรรมอยู่อย่างพอเพียง ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
แล้วฉันต้องทำยังไงเนี่ย
ก็ไม่ต้องทำอะไร เพียงแค่เราปฏิบัติตนในการใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่าในครั้งต่อๆไปก็พอแล้ว
ถูกต้องนะคะ นักเรียนโรงเรียนสุจริต อยู่อย่างพอเพียง เฮ้